เพราะฉะนั้นเฮาทั้งหลายนะวิธีตัดกรรมตัดเวร นั่นก็คือการ อภัย นะอดโทษอโหสิกรรมอภัยซึ่งกันและกันบ่จองล้างจองผลาญกันเพราะว่าชีวิตของคนเฮาเกิดมา เพื่อสร้างบารมี เฮาทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์ภพสงสารนี่ ย้อนกรรมย้อนเวร เฮาได้รับข้อเข็ญเวรภัยอยู่สู่มื้อนี้ก็ย้อนกรรมย้อนเวร เป็นอาการต่างๆเป็นนั่นเป็นนี่ นะเฮาได้รับข้อเข็ญเวรภัยเป็นโรคเป็นภัยเป็น เรื่องต่างๆที่เข้ามาสู่ชีวิตของเฮานะ คือ กรรมที่เฮาก่อไว้ทั้งหมด ผู้สร้างกรรมดีก็ได้รับผลดีผู้สร้างกรรมชั่วก็ได้รับผลชั่วนะ ก็มีซ้ำนี่ชีวิตบ่ได้มีหยังมากมายนะ เพราะฉะนั้นอัตภาพร่างกายของเฮานี่ เฮาได้ชีวิตมาพยายาม เอามาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีแก้กรรมให้เจ้าของอย่าสร้างกรรมที่มันบ่ดีให้แก่เจ้าของ พยายามตัดกรรมตัดเวรด้วยตนเองอย่าไปให้ผู้อื่นตัดให้ นะอย่าไปให้ผู้อื่นสร้างให้ อย่าไปให้ผู้อื่นทำให้ เฮาตัดด้วยตัวเองเฮาทำด้วยตัวเองตัดกรรมตัดเวรด้วยเจ้าของ ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดล่ะ นะเพราะว่าชีวิตมันเป็นของหน่อยเดี๋ยวพ่อแม่เอ้ยนะ ก็เฒ่ามาแล้วแก่มาแล้วไม่ตามแต่มือที่เข้าสู่ แต่ท่านี้สุดท้ายคือความตายเท่านั้นเองอืมบุญไผบุญมันเนาะเฮ็ดบุญมาจังได๋เฮาบ่สามารถรู้ได้อดีตชาติเฮา นะแต่ปัจจุบันเนี่ยเฮาเฮ็ดดีเบิดนั่นล่ะเฮ็ดดีนำกันสร้างดีนำกันเฮาก็เฮ็ดไปบ่ต้องไป ลำบากลำบนอดีตก็คืออดีต ส่วนปัจจุบันก็คือปัจจุบันสิ่งใดที่เฮาเฮ็ดมามัน สร้างมาทำมาเฮาบ่สามารถรู้ได้แต่ว่าเฮามาแก้ตัวใหม่ให้มันดีนะ พยายามทำตัวใหม่ให้มันดีเฮ็ดตัวใหม่ให้มันดีนะ แก้ไขไปบุญไผบุญมัน บาปไผบาปมันดีไผดีมันเฮาก็เฮ็ดดีนำกันทำดีนำกัน บ่มีหยังล่ะชีวิตนะ สร้างคุณงามความดีนำกันสร้างบารมีนำกันบอกแม่ออกเอ้ยนะเฮาบ่มีหยังมากมายดอกชีวิต มันก็ ทำนี่แหละเฮ็ดไป นะไปว่าจังได๋ก็ บ่เป็นหยังขอให้เฮาอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะเฮ็ดสร้างคุณงามความดีสร้างไปสร้างบารมี ในการไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี ก็คือการ แก้กรรมให้เจ้าของคือบอกมาแต่เบื้องต้น แก้กรรมแก้เวร แก้สิ่งบ่ดีบ่งามออกจากตนจากตัวเฮา การ สร้างคุณงามความดีการให้ทานการรักษาศีล การเจริญภาวนาอันนี้ถือว่าเป็นการอาบน้ำ นะให้ใจ อาบน้ำทางกายนะถูสบู่ อาบน้ำถูสบู่ถูหยังต่างๆคราบสกปรกมันหลุดออกจากกายทำให้กายเฮาหอมฉันใด ส่วนใจของเฮาก็คือกันใจมีทาน ใจมีศีล ใจมีภาวนา เฮ็ดให้ใจสะอาดสะอ้านเฮ็ดให้ใจจบ สดสวยงดงาม ทาน ทำให้ใจบ่ขี้ถี่ คนบ่ขี้ถี่นี่ก็รู้จักอยู่ตัวเนาะพ่อแม่ออกเนาะ เด้อคนบ่ขี้ถี่เป็นที่ฮักของบุคคลทั่วไป ไปไสคนก็ฮักอยู่ไสคนก็ฮัก อยู่บ้านอยู่เรือนอยู่ป่าอยู่ดงอยู่แม้แต่เข้าป่าเข้าดงเทพาแล้วก็ปกปักรักษาเลย คนมี อ่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่ไปไสก็บ่อึดอยากอึดกินเด้ บ่คือคนขี้ถี่เด้ ส่วนคนขี้ถี่นี่โอ้ยไปไสก็บ่มีหมู่มีพวกบ่มีพี่มีน้อง คือพ่อใหญ่ นะเศรษฐีตีนแมวขี้ถี่หลายนั่นก็ดีขี้ถี่โพดบ่เฮ็ดหยังจักเทื่อนะ เอ่อบ่สร้างคุณงามความดีย่างเข้าไปในเมือง ไปพ้อเขาเฮ็ดขายขนมเปื้องคิดอยากกิน มันก็ขี้ถี่โพดเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะขี้ถี่จนบ่ซื้อกินเจ้าของก็บ่แม่นเด้เนาะอืม แต่ลางเทื่อก็มีเด้ละคนบางคนอยากผู้อื่นซื้อให้กินเงินเจ้าของมีก็บ่ซื้อ แต่ซื้อแล้วบ่แบ่งผู้อื่นกินซ้ำ แต่ว่าพ่อใหญ่เศรษฐีนี่เงินมีแต่ว่าบ่ซื้อ เห็นเขาขนมเปื้องกลับมาโอ้ยอยากหลายแต่ว่าบ่ซื้อกิน กลับมานอนคัดอยู่เรือน เมียถามว่าเฒ่าเจ้าเป็นหยังเพิ่นว่า นะถามก็บ่บอกถามก็บ่บอกนอนคัดปองงองอยู่คือเด็กน้อย ไปไปมาเมียถามไปถามมาว่าข้อยอยากขนมเปื้องเพิ่นว่าโอ้ยเมียว่าเลี้ยงซ้ำนี่ก็มานอน ตบนอนเศร้าเนาะพ่อเฒ่าเอ้ยเราว่า อยากก็ไปซื้อมากินมันยังกะลาขนมเปื้องแล้วว่า เงินทองเขาบ่คิดบ่อยากสิแพงไว้เฮ็ดหยัง ว่าว่าบ่ได้เด้แล้วว่ามันสิเบิดเงินสิหมดนี่เห็นบ่เฮ็ดหยังก็ย้านมันหมดเด้คนขี้ถี่นี่จักเพิ่นสิเก็บไว้เฮ็ดหยัง ตายไปบาดเดียวเขาก็บ่ให้ไปนำมันบ่คิดฮอดมันบ่ได้คิดถึงปัญญาบ่มี มีแต่ว่าของกูของกูหายกูนกเขาเนี่ยกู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 ของกูของกูอยู่หั่นเนาะใหญ่เนาะ มันใหญ่เศรษฐีเนี่ยคือกันนั่นล่ะขี้ถี่โพดเนาะ ขี้ถี่จนบ่ให้ทานบ่หยังแต่สุดท้ายเมียก็เลยว่าเอาจังซี่ซะเดี๋ยวคันเจ้าบ่ไปซื้อกินข้อยสิไปซื้อแป้งมาทอดให้กิน นะ เราก็เลยว่าจะซื้อหลายได้อืม ซื้อเฉพาะข้อย มาแจกคนในเรือนเฮานี่ก็ได้เมียว่าบ่ได้แล้วว่า มันสิเงินสิหมด แจกไทบ้านก็บ่ได้แจกคนในเรือนก็บ่ได้ นะ อาจารย์กินข่อยกับเจ้ากินสองคนบ่ได้มันสิหมดแล้วว่ากินแต่ข่อยพุ่นน่ะโอ้ยเมียก็สิบ่ให้กินนำอืมขี้ถี่หลาย สุดท้ายก็เลยเอาแป้งมาเมียซื้อแป้งมาทอด สิทอดอยู่ตารางก็ย้านผู้อื่นเห็นได้ยินนี่พูนขึ้นไปปราสาทเพิ่นโอ้ยขี้ถี่คักพ่อใหญ่เศรษฐีตีนแมว <laughs> เนาะ ขึ้นไปทอดอยู่เทิงปราสาทพุ่นนี่ ย้านคนมาเห็น แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นอุปนิสัยแต่ชาติก่อนของเราอยู่นะ บุญกุศลเรามีอยู่ก็เลยให้พระโมคคัลลานะมาทำลายทิฏฐิเรา นะพระโมคคัลลานะเพิ่นมีฤทธิ์ได้เพิ่นหอมาอืม แต่ก็แล้วเพิ่นเทศเอาเพิ่นนั่น ทอดขนมเผืองก็เมียอยู่เทิงปราสาทชั้นที่เจ็ดพุ่น พระเถระก็ไปยืนขอบหน้าต่างถือบาตรยืนไปพระจังได้มาบิณฑบาตทั้งเทิง นะก้มหน้าแล้วไปก็ยังเห็นอยู่เดี๋ยวไปทางไหนก็เห็นพระโอ้ย กันบ่ให้คือสิบ่หนีดอกพระนี่ก็ขี้ดื้อแห้งแล้วว่าอืม พอไปเอามาก็เลยบอกเมียว่าเอา ใส่บาตรในพระจักน้อยเนี่ยบ่ต้องเอาหลายเด้อเพิ่นว่า เมียก็จะพี่ไปตัก สิแบ่งน้อยเดี๋ยวมันบ่แบ่งด้วยฤทธิ์เดชของพระ อานุภาพของพระพุทธเจ้าอานุภาพของพระ เถระนะ ขนมมันก็ติดติดติดทัพพี่ดึงมันบ่ออกบาดนี้ สิดึงแก้วมันบ่ออกก็ไปเอามาผัวก็ดึงเมียก็ดึงเมื่อย สุดท้ายก็ โอ้ยถวายเราหมดทรัพย์นะ เศร้าอยากไม่ออกเขาเอิ้นว่าเศร้าอยากอยากแล้วกูเศร้ากิน <laughs> กันเราภาษาบ้านเน่าเนาะอืม เศร้าอยากเว้ยพอใส่บาตรในพระเบิดนะ สุดท้ายแล้วพระโมคคัลลานะก็เลยว่าข่อยบ่เอาดอกนะ เอานมซุ่มนี่เอาจังซี่ซะเจ้าเอาขนมใส่กระเช้าเดี๋ยวเขาจะพาไปถวายพุทธเจ้า นะ ถวายพุทธเจ้าฟังเทศน์ฟังธรรมสุดท้ายไป ไปผุนไปฟังไป ถวายพุทธเจ้าพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมให้ฟัง ทิฏฐิมานะต่างๆยังลดลดทิฏฐิมานะลงปัญญาจังเกิด จังได้เข้าใจศีลใจธรรมได้ แต่ลางเทื่อมันก็โพดบางอย่างบางอันเฮาทิฏฐิกิเลสของคนอุปาทานของคนนี่มันบ่แม่นธรรมดาได้ญาติโยมพ่อแม่ อ่า อุปนิสัยของแต่ละคนสร้างสมมากันพ้นเคยเฮ็ดทานเกิดมาชาตินี้อุปนิสัยเก่าก็ติดมา ใจก็กว้างก็ขวางอยากให้ทานอยากทำดีเสียแล้วอืม คันผู้เคยรักษาศีลมา นะมันก็อยากรักษาศีลบ่อยากเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรม บ่อยากทำลายสัตว์สาวาสิ่งซั่นตัว ตอนก่อนผู้ใดบ่เคยเฮ็ดมาก็โอ้ยเห็นหยังก็มีแต่เสียวมีแต่ ฆ่าไปแต่ตีเขาเฮ็ดมันเรื่องพึ่งผือแต่คันเฮาเคยเฮ็ด มาเคยทำมา เคยรักษาศีลรักษาธรรมมา ใจมันสิประภัสสรใจมันสิ สิบ่ขี้ถี่บ่ตระหนี่ถี่เหนียวบ่เบียดเบียนผู้ใดตัวเมตตาสงสาร เห็นผู้อื่นทุกข์ยากแน่บ่ได้เด็กซุ่มนี่ น้ำจิตน้ำใจมันน้ำตาสิไหลมันสลดสังเวช อยากให้ทานอยากทำบุญ แต่ว่ากันผู้บ่เคยเฮ็ดเคยทำมานี่โอ้ยเห็นก็ซื่อๆอยู่ นั่นพวกเคยเฮ็ดมาเคยทำมานี่เห็น ปูเห็นปลาเห็นสัตว์สาวาสิ่งนี่ มันอยากให้ทานตัวการให้ชีวิตเป็นทานนี่มันก็เป็นบุญได้บอกไม่ออกว่าเป็นธรรมดาได้นะ นะทำให้เฮาหลอดชีวิตหลอดนี่จังว่าเพิ่นมีการปล่อยปูปล่อยปลาอิหยังต่างๆเพราะฉะนั้นชีวิตเฮาบ่มี หยังหลายเด้อนะเหลือหน่อยๆพยายามสร้างความงามความดีมื้อนี้ บอกอย่างลานพันละหน่อยมากก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาอันในมื้อนี้ก็ขอ อำนาจบุญกุศลคุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งมวลปกปักรักษาคุ้มครอง โยมพ่อโยมแม่พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คน ให้มีความสุขกายสำบายใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปแล้วโดยชอบประกอบแล้วโดยธรรมขอความปรารถนานั้นจงบรรสำเร็จบรรเสร็จด้วยกันจงทุกท่านทุกคนคือ